เนี่ย
แต่ก็เชื่อว่า
อันนี้นะ จะบอกให้นะไออันเนี้ยสำคัญไอเนี้ยพวกหลักฐานไอหลักฐานเยธรรมา ถ้านักโบราณคดีอ่ะนักโบราณคดีนะกรมศิลปากรเนี่ยเขาบอกว่าอารยธรรมเหล่านี้ สร้างสมัยทวารวดีนะ กรมศิลปากรเขาบอกว่านะไอ แผนกไอโบราณคดี ถามว่าสร้างเมื่อ สมัยทวารวดีจริงไหมจริงนะอันนี้จริงทวารวดีนู่นนะพุทธศตวรรษต้นๆนู่นนะ3 4 5 6หรืออะไรประมาณนั้นก็ได้ นะ ทีนี้ อย่างที่ผมบอกทวารวดีก็มีอักษรสยามปรากฏอยู่แล้วนะ ถ้าเราไม่พูดถึงสัดส่วนบังคับพิมพ์ก็ได้แต่จริงๆอันนี้เขามีจะดูก็โอเคดูตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้เขาก็ เห็นไหมมีรอยโค้งจิกอยู่เห็นไหมมีรอยโค้งจิกอยู่เพื่อนๆคงมองออกแล้วมองออกบอกได้ที่บายเป็นแล้วล่ะ นะลักษณะการโค้งจิกของเขาเข้ามาจิก แล้วก็แยกพิมพ์ทรงกับแยกไอ้นี่ออกไปเห็นไหม แยกไอ้ตรงนี้ก็เป็นสัดส่วนบังคับพิมพ์ไปนะไม่ให้ส่วนนี้เข้ามาซึ่งเป็นอะไรไม่รู้ ทีนี้ว่านักโบราณคดีกรมศิลปากรนะบอกว่าอารยธรรมนี้เป็นทวาราวดีนะ จะเกิดขึ้นพุทธศตวรรษที่ไหนแล้วแต่เขาเดานะผมก็ไม่ว่ากัน ในขณะเดียวกัน มันก็ด้านหลังเนี่ยมันก็ยังพบตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรไทยปะปนอยู่ด้วยอย่างเช่นดอเด็กหรือคอควายตัวลึ เหมือนตัวตอเต่า นะนี่ก็ตัวลึเห็นไหม เนี่ยพอคล้ายๆกับกอไก่พอสำเภาเนี่ยตัวลึเห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยรอเรือพวกเหมือนกับรอเรือเหมือนกับอะไรที่เราใช้เนี่ยตัวลือเหมือนกับที่เราใช้ในปัจจุบันเลย นะ แต่นักอักษรศาสตร์ อย่างที่ผมไม่เคยไปพบท่านนะขอเอ่ยนาม เอาตัวเนี้ยไป ท่านศาสตราจารย์ดร.กิ่งแก้ววีระประจักษ์ ท่านก็เป็นคนเขียนแบบเรียนกำหนดให้ตัวนี้อยู่ในพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 23 ก็หมายถึงว่าอยุธยา ในขณะเดียวกันนักโบราณคดีบอกว่าอยู่ในสมัยทวาราวดี คนละยุคคนละสมัยกันเลยนะ มันไปตกลงกันให้ดีดิไปตกลงกันให้ดีไหมว่าเฮ้ยตกลงมันอะไรกันแน่ เนี่ยเหมือนรอเรือไหม ตอนทหารมั่งอะไรมั่งเต็มไปหมด ไปตกลงกันให้ดีตกลงนักอักษรศาสตร์บอกว่าไอ้ตัวลื้อเนี่ยมันอยู่พุทธศตวรรษที่19ถึง23แต่นักโบราณคดีบอกว่าไอ้นี่มันอยู่สมัยทวาราวดีพุทธศตวรรษที่10หรือก่อนหน้าตกลงเราจะเชื่อใครต่างคนต่างเป็นศาสตราจารย์ด้วยกันอย่างเงี้ยเราจะเชื่อใคร แล้วเป็นอารยธรรมสยามไหมไม่รู้อ่ะไอ้ตัวอักษรนี่มันเป็นแบบไทยๆแล้วไงไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกสยามยังไม่มี ตกลงอะไรกันวะเนี่ยครับ มึงแยกสาขาแยกย่อยแล้วสุดท้ายแม่งยังไงก็ไม่เจอสยามมึงจะแยกกันไปทำไมนะยิ่งแยกยิ่งเข้ากันไม่ได้แล้วไม่ความรู้มันไม่มาผสมเป็นหนึ่งเดียวกันได้เนี่ย ต้องจะแยกสาขาเรียนกันไปเพื่อ ฮะ แล้วสุดท้ายไม่เจอสยามแยกได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันต้องมีสยามสยามสยามแล้วก็สยามสยามเราจะได้ภูมิใจในความเป็นบรรพบุรุษของเราใช่ไหมไอ้นี่กลายเป็นแบบทวาราวดีก็ไม่รู้เป็นชนชาติไหนแต่ไม่ใช่สยามอ่ะ แล้วไงอ่ะ ตายห่าแล้ว ผมบอกได้เลยอ่ะบ้านเรามันเป็นแบบนี้ว่ะสุดท้ายทุกคนแม่งไปสรุปเป็นเขมรหมด จบเฮเลยนะ อารยธรรมเหล่านี้แม้อารยธรรมสยามทั้งนั้นเนี่ยทวาราวดีเนี่ย ถามผมว่าใครถูกไอ้นักโบราณคดีถูกไอ้นักอักษรศาสตร์ผิด